กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป
ชื่อนางจินตนาวงศ์วังจันทร์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปขนมบ้านโนนลัง ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ 2 บ้านโนนลัง ตำบลบ้านกู่ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ปัจจุบันกลุ่มของเรามีสมาชิก 20 คน มีผลิตภัณฑ์ กล้วยกรอบแก้ว ทองม้วนโบราณ ข้าวพองโบราณ ช่องทางการจำหน่ายคือขายส่ง ขายปลีก แล้วก็ออกบูธเป็นบางครั้ง ผลิตภัณฑ์ของเราคือกล้วยกรอบแก้ว เราสั่งวัตถุดิบมาจากจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตคือเราใช้คนใช้สไลด์ค่ะ สไลด์เสร็จก็เอาไปทอด ทอดแล้วก็พักไว้ พักไว้แล้วก็นำมาคลุกน้ำตาล แล้วนำไปทอดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอามาแพ็คส่งค่ะ
จากการวินิจฉัยสภาพปัจจุบันของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปขนมบ้านโนนรัง กระบวนการผลิตที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนเตรียมกล้วยของกระบวนการผลิตกล้วยกรอบแก้ว ปัจจุบันเป้าหมายการผลิต 350 กิโลกรัมต่อรอบการผลิต หรือ 500 แพ็คต่อเดือน สภาพปัจจุบัน จากรอบการผลิตนำกล้วยมาปอก แช่น้ำ และสไลด์เป็นแผ่นบางด้วยมีดสไลด์ เพื่อเตรียมทอด ณ ปัจจุบันพนักงานปอกกล้วยและล้างกล้วยจำนวน 6 คน และพนักงานสไลด์กล้วยจำนวน 4 คน รอบเวลาการผลิต 4 ชั่วโมงต่อการผลิต 1 ครั้ง การสไลด์กล้วยเป็นแผ่นบาง ขั้นตอนนี้พนักงานจะนำกล้วยขึ้นแท่นมีดสไลด์ครั้งละผล จนกว่ากล้วยจะหมด ซึ่งแผ่นกล้วยฉาบที่สไลด์ออกมาพบปัญหาความไม่สม่ำเสมอของขนาด และบางชิ้นสไลด์ได้แผ่นรูปร่างไม่สวยงาม จะต้องคัดก่อนนำไปทอด ด้วยปริมาณกล้วยจำนวนมาก ส่งผลให้พนักงานเกิดความเมื่อยล้าสะสม เป็นสาเหตุให้การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ กำลังการผลิตต่ำ
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องสไลด์กล้วยนะครับ โดยที่ส่วนประกอบหลักก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ในตัวเครื่องเราก็จะมีชุดใบมีดนะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้จากด้านหน้านะครับ นี่คือชุดใบมีดของตัวเครื่องสไลด์นะครับ แล้วก็เครื่องสไลด์นี้นะครับมี นะครับ ชุดลำเลียงนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เราสามารถใส่กล้วยเข้าไปในส่วนของด้านหลังได้ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนประกอบคือชุดมอเตอร์นะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในนะครับ ซึ่งจะทำการขับเคลื่อนตัวใบมีดนะครับ ส่วนนะครับชุดที่เห็นอยู่นี้ก็คือชุด control นะครับ เราสามารถใช้เท้าในการสั่งเปิดปิด นะครับ ตัว ใบมีดได้นะครับ โดยหลักการทำงานของตัว footswitch นะครับ เราสามารถเหยียบเพื่อสั่งการเปิดการทำงานนะครับ แล้วก็เหยียบอีกทีหนึ่งเพื่อสั่งการปิดการทำงานได้นะครับ ก็จะเป็นหลักการเบื้องต้นของเครื่องนะครับ